สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ Situationship เนี่ยตัดไพ่ออกมาครึ่งหนึ่งใช่ไหม แล้วเราก็อ่านเป็นเรื่องราวมาดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของใครนะคะ ให้ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ Morgan Greer อันนี้หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นแล้วแหละ เป็น เป็นสำรับที่เค้กแบบชอบใช้ช่วงนี้นะคะ มันก็จะมีช่วงถ้าเกิดว่าอยู่ไทยใช่ไหมก็จะใช้อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเวลาเดินทางก็จะใช้แบบอีกอันนึงที่มันพกง่ายๆอะไรเงี้ยนะคะ ดูซิ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครเอ่ย แป๊บนึงนะ ปุ๊บ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท Materialgirls Tarot นะคะ Energy คือเค้กพูดไปเค้กก็คิดอยู่ใช่ไหม แล้วเค้กก็เปิดไพ่แล้วเค้กก็เอ๊ะ แอบส่อง energy นิดนึง เพราะว่า คือ คือตามไพ่อะ อ่า คือตามไพ่อะพูดตรงๆว่าในความสัมพันธ์เนี้ย ตัว ตัว คุณน่ะ ฝั่งตัวคุณน่ะ เคยพยายาม เคยออกตัวแรง เคยแบบว่า จริงจังมากเลย ทุ่มสุดใจ ชอบเขามาก อะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนพยายามในความสัมพันธ์นี้ อะไรที่ช่วยเขาได้คุณก็ช่วย อะไรที่ทำเพื่อเขาได้คุณทำ อะไรเงี้ย คือคุณพยายามเต็มที่ คือสายเต็มไม่มีกั๊กเลย ไม่มีเผื่อใจ อะไรเงี้ย เพราะว่า ก็ มีใจให้เขา แล้วตัวเขาอ่ะ ก็ทำหลายๆอย่าง เพราะว่าเขามีใจให้คุณ แต่ว่าคุณไม่ได้ความชัดเจน ไม่ได้คำ ไม่ได้คำพูดอะไรที่มันเป็นเชิงที่แสดงความชัดเจนออกมาว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรกัน หรือ ไม่ได้ความชัดเจนในเชิงที่ว่าตกลงแล้วเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ย แต่เขาอ่ะมักจะพูดหรือว่าทำอะไรที่มันคลุมเครือทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีใจ แต่คราวเนี้ยพอคุณทำทำทำเรื่อยมาแล้วคุณก็รู้สึกว่า เหนื่อยจังเลย มันไม่ได้อะไรตอบกลับมาเลยอะ แล้วอันนี้เค้กพูดหมายถึงสักแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย คุณอาจจะเคยไปแบบไปดูดวงไปเปิดไพ่กับเค้กหรือกับใครก็ตามอะไรเงี้ย แล้ว แล้วคำตอบที่คุณได้มาจากการเปิดไพ่อะคือ เขา เขาก็มีใจนะ เขาก็เปิดใจให้ไม่ได้มีกำแพงใจ แต่ เขา ยังไม่พร้อมให้สถานะ นี่คือสิ่งที่คุณได้จากหมอดู แบบได้คำตอบมาอะไรเงี้ย แล้วก็ บวกกับสถานการณ์จริงที่คุณเจอ มันทำให้คุณรู้สึกว่า เออ คุณ คุณเหนื่อย แล้วไม่อยากจะแบบ พยายามอะไรในตอนนี้อีกแล้ว มันเหมือนหมดพลัง มันหมดพลัง มันเหมือนกับ มันเหมือนกับทุกๆวันคุณพยายามทำกับข้าวไว้ให้เขากินอะ สมมุติ แค่สมมุติ คุณทำกับข้าวให้เขากินแล้วทีเนี้ย คุณก็ออกตังเอง ออกตังซื้อเอง จนวันนึงคุณแบบ อ่ะ ตังไม่พอที่จะซื้อกับข้าวเพื่อแบ่งใครแล้วอะ เออ ประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ไม่เคยเลี้ยงข้าวคุณกลับ เขาไม่เคยซื้อ ผักผลไม้นู่นนี่นั่น เพื่อเอามาให้คุณทำกับข้าวแล้วกลับไปให้เขากินน่ะ แต่คือเขารอแต่จะรับ รอแต่จะรับอย่างเดียวเลย อะไรเงี้ย จนตอนเนี้ยคุณไม่มีอะไรจะให้เขาแล้ว คราวเนี้ย ถามว่าตัวเขาอะ คิดแล้วรู้สึกยังไง คือตามหน้าไพ่อะ คุณเป็นคนที่ไม่ว่าเขาจะมีคนคุยหรือเขามีคนคุยกับคุณแค่คนเดียวหรือเขาจะคุยคนอื่นด้วยก็ตามหรือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด คุณคือคนที่มี potential สูงที่สุดที่เขาจะตกลง commit ด้วย ถามว่าเขาคิดไหมคิด เขาจริงใจไหมจริงใจเขาไม่ได้หลอกอะไรด้วยนะคะคือตัวเขาไม่ได้หลอกเลยแล้วก็เขาอาจจะเป็นคนธาตุดินนะพฤษภกันย์มังกรอะนะคะ คือเขาไม่ได้หลอกอะไรเลยแล้วก็จริงใจปกติเลยนะคะแต่ว่า มันเหมือน มันเหมือนกับ ความคิดความกังวลความแบบเยอะสิ่งของตัวเขาเองอะ ที่ทำให้เขา ไม่กล้าเปลี่ยนสถานะหรือไม่กล้าตัดสินใจว่าเอองั้นเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ย มันแค่นั้นเองเลยมันเห็นมีเหตุผลแค่นี้มันเป็นความคิดในหัวเขาเองที่แบบ เออจะรีบเป็นแฟนเกินไปไหมหรือถ้าเป็นแฟนแล้วเขาต้อง เขาจะดูแลคุณได้ดีไหมชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปยังไงเขาต้องรับผิดชอบอะไรเขาจะยังไปแฮงเอาท์กับเพื่อนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยเขาเขารู้สึกว่าเขายังไม่ไม่พร้อมอ่ะในในเหตุผลบางประการคิดออกปะแบบ มันไม่ใช่ว่าเขามีคนอื่นไม่ใช่ว่าเขาไปยึดติดกับอดีตหรือแฟนเก่าหรืออะไรแต่คือตามไพ่อ่ะ เขาคิดว่าเขาไม่พร้อมคิดของเขาเองอะว่าเขาไม่พร้อม เขาไม่รู้ว่าเขาจะดูแลคุณได้ดีแค่ไหนขนาดดูแลตัวเองเขายังดูแลตัวเองได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดเขาคิดอยู่เท่านี้แล้วคิดวนๆอยู่อย่างนั้นนะซ้ำๆทีเนี้ยตัวคุณน่ะอาจจะบอกว่าเออคุณฟังมาถึงตรงนี้หรือต่อให้คุณไปดูดวงหรือในชีวิตจริงอ่ะ มันเป็นประโยคที่แบบเออคุณรักเขานะมีใจให้เขาจริงๆทุ่มเทจริงๆอยากทำเพื่อเขาอยากทำเพื่อเราอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันเหนื่อยมากอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เคสพูดว่าเออเขาคิดว่าเขาไม่พร้อมเขาดูแลคุณไม่ได้นู่นนั่น คุณน่ะ ตามไพ่อ่ะฝั่งคุณน่ะก็บอกว่าเออแต่คุณพร้อมเข้าใจเขานะแล้วคุณก็ยอมรับในตัวเขามาตลอดไม่ว่าเขาจะมีดีอะไรหรือมีข้อเสียอะไรอะไรเงี้ยคุณก็แบบพร้อม พร้อมยอมรับตรงจุดนั้นน่ะ แต่เขาอ่ะเขากลัวว่าเขาจะไม่มีความสุขแล้วเขาจะทำให้คุณไม่มีความสุขค่ะ แบบถ้าเป็นแฟนกันหรือคบกันน่ะหรือเปลี่ยนสถานะ เขากลัวว่าเขาจะทำให้คุณไม่มีความสุขกลัวว่าความสัมพันธ์มันจะ toxic แล้ว เขาไม่อยากเป็นคนผิดที่รักษาความสัมพันธ์ไม่ได้ ไม่อยากแบบ ขอให้มา commit กันแล้วสุดท้ายก็ไปไม่รอดแล้วคุณก็มานั่งโทษเขาว่า คุณไม่ได้อันนู้นอันนี้อันนั้นในความสัมพันธ์คุณไม่มีความสุขเพราะเขาไม่ดูแลคุณเพราะเขาไม่เข้าใจคุณเพราะหนึ่ง สอง สาม สี่แต่คุณก็บอกว่า คุณพร้อมรักเขานะคุณพร้อมเข้าใจคุณพร้อมดูแลคุณพร้อมแบบ พร้อมอดทนพร้อมอยู่ตรงนี้เพราะที่ผ่านมาคุณก็อยู่ตรงนี้มาตลอดอะไรเงี้ยแต่เขารู้สึกว่า ไม่ไม่ไม่เพราะเพราะว่าคุณน่ะดีเกินไป คุณดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วเขารู้เขาเห็นเขาเข้าใจเขาขอบคุณในน้ำใจของคุณเขาขอบคุณในความรักความรู้สึกดีที่มีให้แต่เขาไม่รู้จะรับมันไว้ยังไงและเขาไม่รู้ว่าเขาจะสามารถตอบแทนกลับให้คุณอะยังไง มันไม่ใช่คุณว่าไม่ไม่ใช่ว่าคุณโปรไฟล์ไม่ดีหรือคุณไม่ดีนะคือคุณดีเกินไปเลยอะใช้คำนี้ได้เลย คราวนี้คุณ <laughs> คุณดูดวงเรื่องเขาเยอะมากอย่างที่เค้กบอกอะตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มี ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์อ่า มีนพฤษภตุลกรกฎอะไรเงี้ยนะคะหรือ มิถุนกันอะไรเงี้ยเป็นไปได้ทีนี้คุณดูดวงเรื่องเขาเยอะ แล้วก็ คุณคุณเคยได้รับคำทำนายว่าเขาเป็น Soulmate หรือเป็นเนื้อคู่คุณด้วยอะไรเงี้ยแล้วคุณก็เลยเหมือนกับยิ่งอยากจะพยายามในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยเขาอะ รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะว่าคุณดีกับเขายังไงคุณยอมรับเขายังไงคุณ ทำเพื่อเขายังไงแบบร้อยแปดพันอย่างอะแต่เขาก็รู้สึกว่า เรายังคบกันตอนนี้ไม่ได้อะเรายังเป็นแฟนกันตอนนี้ไม่ได้ เพราะถ้าเป็นแฟนอะยังไงคุณก็ไม่มีความสุข และเมื่อคุณไม่มีความสุขคุณทุกข์ใจมันก็จะเป็นปัญหาที่จะแบบ เกิดขึ้น แล้วคุณก็จะมาพยายามแบบ ทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้อย่างนั้นให้เราทำไมเธอถึงไม่เข้าใจเราเรื่องแค่นี้เอง เออที่ผ่านมาเราทำให้เธอมาตลอดคือเขาเข้าใจว่าคุณจะเรียกร้องซึ่งตามหน้าไพ่อะ ถ้า พัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ คุณจะเรียกร้องจริงๆเหมือนที่เขากลัวเลยเขากลัวว่าคุณจะไม่มีความสุขแล้วคุณก็จะเรียกร้องจะงี่เง่าหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตามหน้าไพ่อ่ะคุณจะเป็นอย่างนั้น อันนี้มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นหรือจริงๆมันเกิดขึ้นแล้วแม้แม้ว่าคุณกับเขายังไม่ได้มีสถานะกันนี้แหละเออ บางคนคุณเป็นแบบ เอฟ ดับเบิลยู บี กันนะ นั่นแหละแล้วมันมันแอบมีหลายๆพฤติกรรมหลายๆมุมที่เขาอะเห็นแล้วว่าคุณอะ จะมีคือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณดีหมดเลยแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยคุณมีแบบคุณจะมีมุมที่เขารู้สึกว่า ถ้าวันหนึ่งเป็นแฟนกันอะ ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันจะกลายมาเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะทำให้เกิดความทุกข์แล้วก็จะมีปากเสียงแล้วก็จะทะเลาะกันในความสัมพันธ์ ซึ่ง เขาอยากตอบคำถามคุณในเรื่องที่ว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าเขา มีใจให้คุณไหมเขารักคุณไหมอะไรเงี้ยหรือคุณคิดไปเองฝ่ายเดียวเขาอยากบอกคุณว่าเขามีใจให้คุณนะ ถ้าไม่รักไม่ชอบอ่ะไม่สนใจอ่ะจะคุยด้วยเหรอ จะให้มาอยู่ที่ห้องมาอยู่ที่บ้านเหรออะไรเงี้ยตามให้อ่ะ แต่อย่างที่บอกว่าไอ้ความรู้สึกอ่ะมันมีให้ใช่มีให้มีความรู้สึกให้แต่สถานะไม่อยากให้เพราะว่า นั่นแหละเขาคิดเรื่องของปัญหาที่จะตามมาอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัวคุณน่ะ พยายามทำดีกับเขาเพราะว่าคุณมีใจให้เขาแล้วคุณก็เป็นคนใจดีน่ารักด้วยแบบนิสัยคุณ ด้วยนิสัยเป็นคนชอบให้ชอบดูแลด้วยอะไรเงี้ย และไอ้นิสัยตรงนี้แหละมันทำให้เขารู้สึก เปิดใจให้คุณคุณละลายกำแพงใจเขาแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่า ความรักที่มันอบอุ่นหัวใจมันรู้สึกยังไง อืม เขารู้สึกได้นะคะ แต่ถ้าจะให้เขาแบบ เปลี่ยนสถานะตอนนี้เขาก็เขาก็ไม่พร้อมจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าคุณคิดจะแบบอ่ะงั้นถ้าจะไม่เป็นอะไรกัน งั้นคุณขอหยุดแค่นี้ คุณหันหลังให้เขานู่นนี่ ตัวเขาก็จะไม่ปล่อยคุณไปนะ เขาก็จะดึงไว้ เขาจะพูดอะไรบางอย่างที่แบบ เขาก็มีใจ เขาก็รู้สึกดีที่มีคุณอยู่ ก็อยากให้อยู่กันไปแบบนี้ก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งแบบเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างเงี้ย เขา เขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ก่อน อยากพร้อมกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็เงินนะคะ เขาอยากพร้อมกว่านี้ในเรื่องนี้ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญ ซึ่งตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า มีแฟนแล้วมันโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไม่ได้หรออะไรเงี้ย เออ คุณอาจจะรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็ในอีก ในอีกแง่มุมนึงตามหน้าไพ่อ่ะ อันนี้เคไม่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนนะ ก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่ใครจะเป็นยังไง แต่ว่าตามหน้าไพ่ฝั่งคุณน่ะ มันจะมี มีบางคนที่ เขาไม่ชัดเจนนี่แหละ คุณก็เลยเปิดโอกาสคุยกับคนอื่น เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาพูดคุยอะไรเงี้ย แบบเหมือนคุณหันไปเปิดใจให้คนอื่นด้วย แต่ก็ยังให้เขาเป็น เป็นเมนหลักที่คุณสนใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ แต่ถ้าถ้าคุณทำแบบนั้น ถ้าคุณเปิดใจให้คนอื่น แล้วเขารู้ว่าคุณไป คุยกับคนอื่นน่ะ เขาจะสร้างกำแพงขึ้นมาทันที แล้วก็จากที่เขาเคยรู้สึกมีใจให้ รู้สึกว่าความรู้สึกมันมากขึ้นทุกวันน่ะ ความรู้สึกเขาจะลดลงเหลือแบบตึ๊บ จาก จากแบบตอนนี้มัน แปดสิบ และอีกนิดนึงจะเต็มร้อยแล้วเดี๋ยวจะขอเป็นแฟนอะไรเงี้ย คือมันจะลด ลดลงแบบลดวูบเลยอะ เหลือแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขารู้สึกว่า ก็ ถ้าที่ผ่านมาคุณบอกว่าเขาจริง เออ คุณบอกว่าคุณจริงใจพยายามเพื่อเราพยายามเพื่อเขา แล้ววันนี้คุณมาเปิดใจคุยกับคนอื่นน่ะ แค่เพียงเพราะว่าเขา เขาไม่พูดชัด เขาบอกให้คุณรออีกนิดหรืออะไรเงี้ย มัน เขาก็จะแปลความหมายว่าถ้าคุณเปิดใจคนอื่นก็แปลว่าคุณไม่ได้รักเขาจริงๆ เขาก็จะตัดเลยอะ แบบตัดแบบปุ๊บจากความรู้สึก แปดสิบ ก็ลดลงเหลือ สิบ เหลือ ยี่สิบ อะไรเงี้ย ทีนี้ ทีนี้ เอ่อ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ เออ ทำไมเขาถึงแบบ เขาไม่ให้สถานะเรา แต่เขาก็เหมือนกักเราไว้อะไร แล้วถ้าเราจะมีคนอื่นทำไมมันไม่แฟร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ มันก็เป็นความคิดเขา เป็นนิสัยเขา แล้วเป็นสิทธิ์ของเขาอะนะคะ คราวเนี้ย ฝั่งคุณก็เหมือนกัน ถ้าคุณจะตัดสินใจว่า จะรอเขาก็ ก็ ก็รอ แต่ถ้าคุณจะมีคนอื่นแล้วเขามาทำแบบนี้ แบบตัดโอกาสคุณอะไรอย่างเงี้ย มันก็ คุณก็ลองพิจารณาดูว่าคุณจะเอายังไง เขาอะไม่เคยคิดจะปล่อยคุณไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างที่เค้กบอกว่าต่อให้เขาจะลดความรู้สึกลงจาก แปดสิบ เหลือ สิบ เหลือ ยี่สิบ อะ เขาก็จะยังมีวิธีดึงวิธีกักคุณไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวคุณก็ใจอ่อนด้วย <laughs> กับเขาอะคุณจะใจอ่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขารู้นะว่าคุณรักเขามาก อืม แล้วก็ เขา รู้สึกว่าเขาได้รับความรัก และการดูแลจากคุณแล้ว แล้วมันก็ มันก็ความสนใจจากคุณอะไรเงี้ย เขาได้รับมันจนเคยชิน แล้วเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาจะต้องไปแชร์ไอ้ความ พิเศษเนี่ยกับคนอื่นน่ะ เขาไม่โอเค คุณอาจจะรู้สึกว่าเออมันไม่แฟร์คุณอะไรเงี้ย แต่อย่างที่เค้กบอกว่าถ้า ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ คุณก็อาจจะต้องตัดสินใจแล้วคิดทบทวนดูว่าเออ แล้วจะเอายังไงอะไรเงี้ย เพราะตัวเขาคิดแบบนี้ที่เค้กพูดตามไพ่อะ เขาจะไม่พยายามทำอะไรในช่วงประมาณเดือนครึ่งหรือสองเดือนนี้จะยังไม่พยายามเปลี่ยนแปลงสถานะหรือเปลี่ยนนิสัยหรืออะไรนะคะ จะยังอยู่ไปแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็อย่างที่บอกถ้าคุณไปเปิดใจคุยคนอื่นแล้วถ้าเขารู้ว่าเขาจะลดคะแนนความนิยมของคุณลง แต่เขาก็จะไม่ปล่อยคุณไป แบบเขาจะยังแบบ ดึงคุณไว้คอยดึงคุณไว้เสมอ เลย ดังนั้น ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย The World ขึ้นมาบอกว่า หากใครไม่พอใจในสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ situationship เนี้ย ถ้าเขารู้สึก ไม่แฮปปี้ เขาลดความรู้สึกจากคุณจาก แปดสิบ ลงเหลือ สิบ หรือใดๆก็ตาม แล้วเขาไปสนใจคนใหม่ หรือเขาตัดสินใจว่าไม่มีคนใหม่หรอก แต่ก็รู้สึกว่าไม่อยากจะรั้งคุณไว้แล้ว เพราะว่าคุณก็คุยคนอื่น ซึ่งเขาไม่โอเค เขาก็อาจจะไปโฟกัสที่งานและเงิน มันก็จะทำให้เขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรเงี้ย แต่ถ้าในฝั่งคุณน่ะ คุณรู้สึกว่า คุยกับคนใหม่แล้วก็ไม่โอเค แล้วก็หรือบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะพยายามกับเขา ไม่อยากจะเปิดใจให้ใครทั้งนั้น คุณก็อาจจะต้องอดทนรอไปหน่อย แต่ก็คืออดทนรอถึงเมื่อไหร่ให้ตอบไม่ได้ แต่ว่า ภายในเดือนสองเดือนนี้เขาก็จะไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ทีนี้คุณก็ต้องมาคิดแล้วว่าเออถ้าคุณอยากได้ The World ของคุณบ้างอะ คือได้โอกาสในชีวิตใหม่ๆ เปิดวงจรชีวิตใหม่ๆ คุณควรที่จะทำอะไรต่อไปในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ย เพราะว่าไพ่ฝั่งเขาเค้กก็อ่านให้หมดแล้ว ทีนี้ฝั่งคุณคุณก็อาจจะต้องคิดพิจารณาเองว่าเออคุณจะเอายังไงอะไรเงี้ย เพราะว่า your life is your choice อ่ะ มันก็ชีวิตของคุณมันก็เป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกของคุณนะนั้นคุณก็เลือกให้ดีเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอะนะคะ ก็เท่านี้วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย